สวัสดีครับ ผมโค้ชเดี่ยวครับผม
ผมน้องบอสครับ
แล้วก็
ผมน้องเบสครับ
น้องเบสนะครับเย็นวันนี้ตรงกับวันที่เท่าไหร่ครับ ตรงกับวันที่เท่าไหร่เอ่ยตึ๊ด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 ช่วงนี้น้องบอสน้องเบส ปิด กลางภาคอยู่ปิดเทอมช่วงกลางภาคหลังจากที่สอบเสร็จแล้ว
เพราะวันที่สี่
วันนี้วันที่สี่สิงหาสองพันห้าร้อยหกสิบหก จะรู้ได้ยังไงว่าโฉนดที่เราสนใจแปลงที่ดินที่เรากำลังเจรจาอยู่ แบ่งได้หรือไม่ได้ แล้วเราจะแบ่งมันทำไมครับ แล้วเราจะต้องแบ่งโฉนดทำไมแบ่งที่ดินทำไมแบ่งเพื่ออะไรครับผม แบ่งเพื่ออะไร
แบ่ง แบ่งที่ดินเป็นล็อกๆเหรอ
อ่าแบ่ง ใช่เป็นล็อกๆเราแบ่งเพื่ออะไรครับ
เพื่อที่จะสร้างบ้านได้หลายๆเป็นพื้นที่ของแต่ละหลัง
อ่าเราแบ่งเพื่อที่จะเป็นพื้นที่ในการสร้างบ้านแต่ละหลังนะครับน้องวอดบอกและเพื่อที่จะได้เอกสารแต่ละแปลงแต่ละหลัง ซึ่งเป็นกรรมสิทธิ์ของบ้านแต่ละหลังแต่ละแปลงของเจ้าของ แต่ละแปลงกันต่อไป นะครับบ้านหรือว่าโรงเรือนจะถูกปลูกสร้างบนที่ดินโฉนดหนึ่งแปลงที่เราสร้างขายนะครับ ก็จะมีเอกสารสิทธิ์ โฉนดตั้งแต่เราพัฒนาสร้างบ้านขายมาเราสร้างบ้านขายบนโฉนด บนที่ดินที่เป็นเอกสาร สิทธิ์โฉนดนสสามก็ยังไม่ได้พัฒนานะครับโฉนดนี่คือเป็นสิทธิ์ อะไรล่ะกรรมสิทธิ์ สามารถอ้างได้กับบุคคลทั้งโลกนี่เขาว่าประมาณนั้นที่เราจะต้องแบ่งแปลงเพื่อที่ให้แต่ละแปลงเหมาะสมกับการพัฒนาเหมาะสมกับการสร้างบ้านขาย และเพื่อแต่ละแปลงจะได้มีเอกสารสิทธิ์ของใครของมัน โอเคไหมครับไม่ใช่ว่าที่หนึ่งไร่ แล้วมี สร้างบ้านอยู่หกหลังโดยที่บ้านทั้งหกหลังเอกสารสิทธิ์หรือว่าโฉนดรวมกันอยู่แปลงเดียวไม่ใช่นะครับ เราจะแบ่งย่อยออกมาทีละแปลงทีละแปลง โอเคไหมครับผม ที่เราเคยแบ่งที่หนึ่งไร่ ที่เราเคยสร้างบ้านมานะครับ เราแบ่งแปลงย่อยเพื่อสร้างบ้านได้กี่แปลงกี่หลังครับ ที่เราเคย
ที่เราเคย
ที่เราเคยแบ่งได้ประมาณกี่หลังที่หนึ่งไร่ที่เราเคยแบ่งบ้านเดียวที่เราสร้าง
หนึ่งไร่ประมาณ
ที่เราเคยสร้างไง
ประมาณห้าหกหลัง
อ่าหกหลังถ้าที่ที่สวยก็ประมาณหกหลังถนนผ่ากลาง นะครับแต่ล่าสุดเราแบ่งได้แปดหลัง เพราะ ถนนไม่ลึกมากจนเกินไปแล้วที่มันหน้ากว้างแล้วที่แต่ละแปลง นะครับแบ่งขนาดกระทัดรัดเหมาะสมกับกลุ่มลูกค้าในพื้นที่ สร้างบ้าน ตั้งราคาขายแล้วตรงกลุ่ม จึงแบ่งได้ตั้งแปดหลังเลยโอ้โหสุดยอดมากๆแล้วเราจะรู้ได้ไงครับว่าที่ดินที่เรากำลังเจรจาอยู่ มันแบ่งได้หรือไม่ได้ น้องบอสน้องเบสรู้ไหมว่าเราจะรู้ได้ไงว่าที่ดินที่เรากำลังเจรจาอยู่ มันแบ่งได้หรือไม่ได้เราจะตรวจสอบยังไง ปัจจุบันนี้การที่เราสร้างบ้านขายการที่เราพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ เราอยู่ภายใต้กฎหมายหลักคือนี่ครับผม พระราชบัญญัติการจัดสรรที่ดิน สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เราทำธุรกิจมุ่งการค้าและหวังผลกำไร จะอยู่ภายใต้กฎหมายตัวนี้ว่าจะแบ่งได้กี่ล็อกกี่แปลง หลายๆท่านสอบถามมาว่ากรณีแบ่งที่ดินเปล่าแล้วครับกรณีแบ่งที่ดินเปล่าเพื่อขายกรณีแบ่งที่ดินเปล่าเพื่อสร้างบ้านขาย แบบไหนเข้าข่ายจัดสรรไม่จัดสรรครับ ไม่ว่าเราจะแบ่งที่ดินเปล่าเพื่อขายที่ดินเปล่าหรือแบ่งที่ดินเพื่อพัฒนาสร้างบ้านขาย ก็อยู่ภายใต้พรบการจัดสรรที่ดินเช่นกัน เขาไม่ได้หมายความว่าแบ่งที่ดินเพื่อสร้างบ้านขายไม่ใช่นะ อ่าเดี๋ยวเราจะมาดูความหมายสั้นๆง่ายๆของ มาตราสี่ในพรบการจัดสรรที่ดินแล้วเรานำไปสู่ว่าที่ดินแปลงไหนแบ่งได้หรือไม่ได้ดูจากอะไรยังไง เปิดนะครับผมเปิดเอกสารประกอบการเรียนหน่อยครับ อ่าม่วงไหมครับวันนี้ <laughs> นี่เดี๋ยวเราจะเปิดไป มันอยู่หน้าไหนเบส พออยู่หน้าไหนเปิดให้น้องดูสิ หน้าสิบสามหน้าสิบสาม หน้าสิบสามของเอกสารประกอบการเรียน หน้าสิบสามเปิดไปแล้วครับผมเปิดไปเลย ทักทายพี่หนิงนะครับ ครูแป้งหรือเปล่าครับแล้วก็ทีมงานเราทุกๆท่านเดินหน้าต่อไปเย้สุดยอดมากๆท่านใดที่เข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม เราจะรู้ได้ยังไงว่าที่ดินที่เรากำลังเจรจาอยู่หรือว่าที่ดินที่เรามีอยู่แบ่งได้หรือไม่ได้และแบ่งได้กี่แปลง ก็ต้องย้อนกลับมาดูความหมายของการจัดสรรที่ดิน มาตราสี่ตามพรบนี้ หมายความว่าอะไรครับน้องบอสอ่านให้ฟังหน่อย นี่การจัดสรรที่ดิน
การจัดสรรที่ดิน หมายความว่าการจำหน่ายที่ดินที่ได้แบ่งเป็นแปลงย่อยรวมกันตั้งแต่สิบแปลงขึ้นไป ไม่ว่าจะเป็นการแบ่งจากที่ดินแปลงเดียว หรือแบ่งจากที่ดินหลายแปลง ที่มีพื้นที่ติดต่อกัน โดยได้รับทรัพย์สินหรือประโยชน์เป็นค่าตอบแทนและ ให้หมายความรวมถึงการเดินดำเนินการดังกล่าว ที่ได้มีการแบ่งที่
ไม่ไม่ชัดมาฝั่งนี้อ่าลุกขึ้นหน่อยลุกลุกขึ้นหน่อย ลุกขึ้นหน่อยอ่าลุกขึ้นหน่อยครับเราไลฟ์สดไม่เป็นไรง่ายๆชิวๆสบายๆหันหน้าหันหน้ามาฝั่งนี้ อ่า อ่านให้พี่ฟังหน่อย เข้าไปที่กล้องขยับขยับไปหากล้องก่อนนี่
ตั้งแต่ตั้งแต่ตอน ตั้งแต่ตอน
นี่ อ่าโอเคอ่า
ตั้งแต่เริ่มเลยใช่ไหม
ครับการจัดสรรที่ดิน
การจัดสรรที่ดินหมายความว่าการจำหน่ายที่ดินที่ได้ แบ่งเป็นแปลงย่อยรวมกันตั้งแต่สิบแปลงขึ้นไป ไม่ว่าจะเป็นการแบ่ง
ฮะ
จากที่ดิน
อ่านด้วยแล้วก็มองกล้องไปด้วยอ่านด้วยแล้วมองกล้องอ่านนิดนึงแล้วก็มองกล้องหน่อยนึงอ่าประมาณนั้น
ที่ ที่ดินแปลงเดียวหรือแบ่งจากที่ดินหลายๆแปลง ที่มีพื้นที่ติดต่อกันโดยรับทรัพย์สินหรือประโยชน์เป็น ค่าตอบแทน
อ่า
และให้หมายความรวมถึงการดำเนินการดังกล่าว ที่มีการแบ่งที่ดิน เป็นแปลงย่อยไว้ไม่ถึงสิบแปลง และต่อมา ได้แบ่งที่ดินแปลงเดิมเพิ่มเติมภายในสามปีเมื่อรวมกัน แล้วมีจำนวนตั้งแต่สิบแปลงขึ้นไปด้วย
ขอบคุณมากครับผมน้องเบสปรบมือให้พี่บอสหน่อยครับ ขอบคุณมากนะครับลืมสอบถามทีมงานเราไปเสียงดังฟังชัดดีนะครับ อ่าครูแป้งหรือเปล่าบอกว่ามาเรียน ฟิสิกส์ กับครูแป้งได้ขอบคุณมากครับบอสขอบคุณครูแป้งที่ขอบคุณพี่แป้งอ่าเบสขอบคุณที่ครับเบสขอบคุณมานั่งคันอะไรนักหนาอยู่แถวนี้ เออ เราจะรู้ได้ว่าที่ดินของเราแบ่งได้กี่ล็อกกี่แปลงอะไรยังไง เราจะต้องเข้าใจความหมายของการจัดสรรที่ดิน สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ที่เขาบอกว่าการจัดสรรที่ดินหมายความว่าการจำหน่ายที่ดินที่ได้แบ่งเป็นแปลงย่อยตั้งแต่สิบแปลงขึ้นไป ไม่ว่าจะแบ่งจากที่ดินแปลงเดียวกันหรือที่ดินหลายแปลงที่มีพื้นที่ติดต่อกัน โดยได้รับทรัพย์สินหรือประโยชน์เป็นค่าตอบแทน ทั้งนี้รวมถึงการแบ่งที่ดินแปลงเดิมไว้ไม่ถึงสิบแปลงและต่อมาทยอยแบ่งเพิ่มเติมจนครบสิบแปลงภายในสามปี ก็เข้าข่ายจัดสรรด้วย อันนี้คือความหมายของการจัดสรรที่ดิน ดังนั้น ที่ดินแปลงไหนจะแบ่งได้หรือไม่ได้จะแบ่งได้เท่าไหร่เราก็จะต้องมาดูความหมายนี้ ถ้าเรากำลังเจรจาที่หนึ่งแปลงเราก็ต้องดูว่าที่แปลงนี้ นะครับอันดับแรก อ่าอยู่ในพื้นที่อะไร ในถึงผังสีอะไรยังไงเบื้องต้น ทำอะไรได้หรือไม่ได้เขาเรียกว่าการใช้ประโยชน์ในที่ดิน อ่าแล้วก็ต่อไปอีกว่ามีสถานภาพเป็นยังไงกรณีพิพาทไหม นะครับ อายัดหรือเปล่าติดจำนองหรือเปล่าติดขายฝากไหมแย่งมรดกกันอยู่หรือเปล่ามีประเด็นอื่นอีกหรือเปล่า แล้วก็ต่อเนื่องว่าเขาแบ่งมาแล้วกี่แปลงภายในสามปีที่ผ่านมา เขาแบ่งมาแล้วกี่แปลงภายในสามปีที่ผ่านมาเต็มหรือยังเต็มสิทธิ์หรือยัง เต็มสิทธิ์กรณีจะแบ่ง เต็มสิทธิ์เพื่อยังไม่เข้าสู่กระบวนการจัดสรรก็คือยังไม่ให้มันถึงสิบแปลง รวมทั้งแปลงคงก็คือยังไม่ให้มันต้องถึงสิบแปลง ยังไม่ต้องถึงสิบแปลงคือเก้าแปลงลงมารวมทั้งแปลงคงถ้าถนนยกให้สาธารณะจะไม่นับหนึ่งแปลง ที่หนึ่งไร่เมื่อกี้น้องบอสบอกว่าแบ่งได้ประมาณกี่แปลงนะครับกรณี Enjoy Home ที่เราสร้างมาโดยตลอดประมาณกี่
ประมาณห้าถึงหกแปลง
อ่าห้าถึงหกแปลงโดยเฉลี่ยหกแปลงนะครับง่ายๆหกแปลง ถ้าเรายกให้สาธารณะอีกหนึ่งแปลงไม่นับ อ่าไม่นับเป็นแปลงที่เจ็ดแต่ถ้าเรากันไว้เป็นทางส่วนบุคคลกรณีทาง ส่วนบุคคลแล้วก็จดภาระจำยอมเขาจะนับเป็นอีกหนึ่งแปลงเป็นแปลงที่เจ็ด นะ ที่หนึ่งไร่ถ้าสร้างบ้านเดี่ยวหน้าตาประมาณเหมือนอย่าง Enjoy Home แบ่งได้ประมาณหกแปลง ยังไงก็ยังไม่ถึงเก้าโดยเฉลี่ยนะครับส่วนใหญ่คือยังไงก็ยังไม่ถึงเก้า ถ้าก่อนหน้านี้ภายในสามปีที่ผ่านมาที่แปลงนี้ไม่มีการแบ่งมาก่อน เราก็แบ่งได้ ปกติ สามารถที่จะนำไปสู่การพัฒนาต่อได้สร้างบ้านขายได้หรือแม้แต่แบ่งแล้วจะขายที่เปล่าก็แล้วแต่เราเลย แบ่งแปลงย่อย ตั้งแต่สิบแปลงขึ้นไป โดยได้รับทรัพย์สินหรือประโยชน์เป็นค่าตอบแทน ไม่ว่าจะเป็นการแบ่งจากที่ดินแปลงเดียวกันหรือที่ดินหลายแปลงที่มีพื้นที่ติดต่อกันเมื่อรวมกันแล้วตั้งแต่สิบแปลงก็เข้าข่ายจัดสรรด้วย ดังนั้น เราเจรจาต่อรองกับเจ้าของที่ดินหาข้อมูลต่างๆเราขอสำเนาโฉนดที่ถ่ายเท่าฉบับจริงมาแล้ว ใช่ไหมครับ เราก็จะมาหาข้อมูลว่ามันทำอะไรต่อได้หรือไม่ได้โดยเฉพาะการแบ่งเพื่อจะนำไปสู่การวิเคราะห์การตัดสินใจลงทุนว่ามันแบ่งได้หรือไม่ได้ หน่วยงานที่จะพิจารณาที่จะดูให้กับเราว่าแบ่งได้หรือไม่ได้ต้องไปที่ไหนครับผม
สำนักงานที่ดิน
สำนักงานที่ดินนะสุดยอดมากๆเราจะต้องไปสอบถาม หัวหน้าที่สำนักงานที่ดิน ก่อนหน้านี้ที่ผมบอกว่าพรบการจัดสรรที่ดินมาตราสี่เนี่ยคือความหมาย คือความหมาย แต่การตีความอาจจะมีการตีความในเชิงลึกมีประเด็นข้อกฎหมายมีประเด็นที่เขาเคยเกิดกรณีพิพาทมีคำสั่งมีหนังสือเวียนที่ทำให้เจ้าที่ ในทางปฏิบัติตีความหมายที่มันลึกซึ้งที่มีความละเอียดมากกว่า ความหมายของการจัดสรรที่ดินตามมาตราสี่ก็เป็นไปได้ เราจะบอกกันมาโดยตลอดว่าดุลยพินิจ นะครับแต่หลักๆคือขอให้เข้าใจข้อกฎหมายก่อน นั่นหมายความว่าถึงแม้วันนี้เราไปเจอที่หนึ่งแปลงใช่ไหมบอส ภายในสามปียังไม่มีการแบ่งใช่ไหมครับ ก็ใช่ว่าเราจะแบ่งแบบรายย่อยหรือว่าก้าวแปลงลงมาได้ สักทีเดียว เราต้องรู้ก่อนว่า มันมีเหตุอย่างอื่นอีกหรือเปล่ามีการตีความหมายมีดุลยพินิจอย่างอื่นอีกไหม ก่อนที่จะทำสัญญาจะซื้อจะขาย อ่าโอเคนะครับผมเดี๋ยวเรามาทบทวนกันกับน้องบอสน้องเบสนิดหนึ่ง ที่ดิน ความหมายของคำว่าการจัดสรรที่ดินใช่ไหมครับต้องแบ่งตั้งแต่กี่แปลงขึ้นไปครับแปลงย่อยตั้งแต่กี่แปลง
ตั้งแต่
นี่ไงความหมาย
สิบแปลงขึ้นไป
สิบแปลงขึ้นไปเข้าข่ายจัดสรร แน่นะครับและโดย
ได้รับทรัพย์สินหรือประโยชน์เป็นค่าตอบแทน
ได้รับทรัพย์สินหรือประโยชน์เป็นค่าตอบแทน ไม่ว่าจะแบ่งจากที่ดินแปลงเดียวกันหรือที่ดินหลายแปลงที่มีพื้นที่ติดต่อกัน มันจะต้องเข้าองค์ประกอบ โอเคนะครับผม เราจะต้องเข้าใจก่อนว่าที่ดินเราจะแบ่งต่อได้หรือไม่ได้ไม่ใช่ว่าเราไปเจอที่ทุกแปลงทำเลได้ ราคาได้เงื่อนไขได้แล้วก็ทำสัญญาจะซื้อจะขาย แล้วก็ไปสร้างบ้านเลยที่ไม่รู้ว่าเอกสารจะแบ่งต่อได้หรือไม่ได้ไม่ใช่นะครับ ในวันที่เราโอนบ้านให้กับลูกค้าเราจะต้อง โอนโฉนดด้วย โอเคไหมครับนี่เราจะต้องโอนโฉนดด้วยโฉนดจะต้องถูกแบ่งออกมาเป็นแปลงย่อยๆและจะต้องถ้ากรณียื่นขอสินเชื่อก็จะถูกจดจำนอง โฉนดแล้วก็บ้านเพราะก็จะถูกจดจำนอง ปัจจุบันนี้แบงค์เขาไม่เก็บโฉนดตัวจริงไว้แล้วนะครับ เขาให้ลูกค้าหรือว่าเจ้าของบ้านเก็บตัวจริงไว้เลย นี่แบงค์ไม่เป็นภาระในการเก็บไปเก็บมาแล้ว นะฮะอ่าน่าจะน่าจะรู้กันแล้วนะครับเนาะ วันนี้น้องบอสน้องเบสก็ได้เรียนรู้ความหมายของคำว่าการจัดสรรที่ดิน การจัดสรรที่ดินจะทำให้เรารู้จะทำให้เราสามารถตีความได้ว่าที่แปลงไหนแบ่งได้หรือไม่ได้ และแบ่งได้กี่แปลงแบ่งแบบไหนไม่เข้าข่ายจัดสรรแบ่งแบบไหนเข้าข่ายจัดสรร เฟสหนึ่งถึงเฟสเจ็ดที่ผ่านมาเราสร้างแบบรายย่อย นั่นหมายความว่า เข้าจัดสรรไหมครับ
ไม่
ยังไม่เข้าจัดสรร ทำไมถึงยังไม่เข้าจัดสรร
เพราะยังไม่เพราะยังไม่มากกว่าเก้าหลัง
อ่าบอสบอกว่ายังไม่มากกว่าเก้าแปลงเย่เก้าหลังถูกต้องครับผมสุดยอดมากๆเพราะยังไม่ถึงตั้งแต่สิบแปลงขึ้นไปไง เราก็เลยไม่ต้องเข้าข่ายจัดสรรภายในสามปีที่ผ่านมาในการแบ่งที่แปลงนั้นๆแล้วเฟสแปด ทำไมถึงจัดสรรครับ
เพราะว่ามากกว่าสิบหลัง
อ่าเพราะว่าตั้งแต่สิบแปลงขึ้นไปใช่ไหมครับต้องตั้งแต่สิบแปลงขึ้นไปหรือมากกว่าเก้าแปลง เขาใช้คำว่าตั้งแต่นั่นหมายความว่า พอสิบแปลงเนี่ยก็ต้องจัดสรรแล้ว
มากกว่านั้น
อ่าจัดสรรในความหมายคือต้องทำผังโครงการ และสาธารณูปโภคขนาดที่ดินต้องตามข้อกำหนดเกี่ยวกับการจัดสรรแล้วก็ยื่นเสนอคณะกรรมการจัดสรร โดยมีใครเป็นประธานครับผม หัวหน้าใหญ่คณะกรรมการในการจัดสรรที่จะอนุญาตให้เราพัฒนาได้หรือไม่ได้นี่ใครเป็นประธานใหญ่
เออ
ใหญ่สุดของจังหวัดคือ อำนาจใหญ่สุดของจังหวัด ผู้อะไร
ผู้ว่า
ผู้ว่าอะไร ผู้ว่าราชการจังหวัด <laughs>
จำมันจำไม่ได้ว่าเรียกว่าอะไร
นะผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธาน กระบวนการขั้นตอนพอสมควร แต่มือใหม่ทุนน้อยสร้างแบบก้าวหลังลงมายังไม่เข้าสู่กระบวนการจัดสรรเหมือนอย่างที่น้องบอสบอกหนึ่งถึงเจ็ดเรายังไม่เข้าสู่กระบวนการจัดสรร เพราะ ยังไม่ถึงตั้งแต่สิบแปลงขึ้นไป และก่อนที่เราจะทำสัญญาจะซื้อจะขายเราจะต้องไปตรวจสอบสถานภาพของที่ดินดูก่อนว่าแบ่งได้หรือไม่ได้ก่อน ถึงทำสัญญาจะซื้อจะขาย ไม่ได้หมายความว่าภายในสามปีที่ผ่านมายังไม่มีการแบ่งเกิดขึ้น อ่าไม่มีปัญหาอื่นแล้วเราจะแบ่ง ที่แปลงนั้นได้เสมอไปต้องดูด้วยว่า เขาตีความว่ายังไงอีกมีประเด็นอื่นอีกหรือเปล่าระมัดระวังเรื่องพวกนี้นะครับผม ต้อง รู้ทุกอย่างเรื่องพวกนี้ก่อน ถึงจะนำไปสู่การทำสัญญาจะซื้อจะขาย ลงทุนต่อๆไปไม่ใช่เรื่องเล็กๆนะเรื่องใหญ่สำคัญมากๆนะครับ ปัจจุบันนี้หลายๆพื้นที่ การตีความของการจัดสรรที่ดินก็มีความเข้มมากขึ้น เพราะอะไรครับ เพราะท่านเจ้าของโครงการอย่างพวกเรา เยอะมากขึ้น ใครๆก็พัฒนาใครๆก็พัฒนาใครๆก็ลงทุนใครก็สามารถเป็นเจ้าของโครงการได้เกิดการ ลงทุนเกิดการยื่นคำร้องแบ่งแปลง เกิดการพัฒนา เกิดป้ายเกิดอะไรโอ้โหเต็มในพื้นที่ไปหมดเลยการตีความของหัวหน้าในพื้นที่ก็เลยมีความเข้มมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ส่วนกลางที่มีหนังสือมา มีการกำชับมามีหนังสือเวียนมามีความเข้มงวดมา หลายๆพื้นที่พอเขารู้ว่ามุ่งการค้าและหวังผลกำไร ถึงแม้ว่าไม่ตั้งแต่สิบแปลงขึ้นไปไม่ใช่ไม่ถึงตั้งแต่สิบแปลงขึ้นไป เขาก็ให้จัดสรรนะเดี๋ยวนี้ โอเคไหมครับน้องเบสหลับหรือยังครับหลับหรือยัง <laughs> น้องเบสยัง วันนี้เราได้เรียนความหมายของคำว่าจัดสรรเป็นข้อกฎหมาย สั้นๆง่ายๆแต่ก็ต้องมีการตีความกันพอสมควร รอบที่ผ่านมาครั้งที่ผ่านมาเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับ เหตุและผลความจำเป็นว่าทำไมต้องมาสร้างบ้านขายเพราะอะไรยังไง ให้เห็นว่ามันมีความพิเศษขนาดไหนยังไง แล้วเราสนใจหรือเปล่านำไปสู่การที่เราสนใจและก็ตัดสินใจลงทุนตัดสินใจเป็นเจ้าของโครงการ และเราก็เลย ตั้งชื่อโครงการของตัวเองจำได้ไหมครับ พอเราเห็นแล้วว่าการสร้างบ้านขายมันสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราได้ แล้วเราก็มีการบ้านในการออกแบบโลโก้ต่างๆใช่ไหม วันนี้ก็เราก็มามาคุยความหมายกัน step ต่อไปที่แบบไหนแบ่งได้หรือไม่ได้อะไรยังไง ข้อกฎหมายหลักกฎหมายแม่ที่ควบคุมอยู่คืออะไร ก็ไม่ได้เรียนรู้ความหมายกันเป็นสิ่งดีๆที่เราอยากที่จะส่งต่อนะครับผมน้องวัดอ่านคอมเมนต์พี่ๆหน่อยมีอะไรบ้าง อ่านคอมเมนต์พี่ๆหน่อย สวัสดีครับพี่สมเกียรติ อ่าเบสไปอ่านใกล้ๆที่เบสมี
มีแต่สวัสดี
อ่าเบสสวัสดีพี่เมย์สวัสดีพี่ๆทุกคนดิ
สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับ
อ่าพี่พงษ์พี่พงษ์
พี่พงศ์สวัสดีครับ
พี่พงษ์โอนหรือยังแซวพี่พงษ์ซิพี่พงษ์โอนหรือยัง
พี่พงศ์โอนหรือยังครับ
อ่าเบสจะเบสใกล้จะโอนอีกอีกหลังนึงแล้วนะวันพุธนี้
เบสใกล้จะโอนอีกหลังนึงแล้วนะครับ วันพุธนี้ครับ
เนี่ย โอนรัวรัวโอนรัวรัว นะครับ เป็นไงกันบ้างครับทุกทุกท่านบรรยากาศยามเย็นชิลๆอย่าลืมพาลูกพาครอบครัวไปเซลฟี่หน้าโครงการของตัวเอง นะครับไปทำคอนเทนต์ไปเดินดูความเรียบร้อย ไปดูผลงานของตัวเอง แล้วก็บอกตัวเองว่าเรามาโคตรไกลแล้ว ฉันทำได้ ฉันทำได้ หลายท่านอาจจะเจอวิกฤตเจอบททดสอบมีเรื่องให้คิดให้แก้ไขบ้างนิดๆหน่อยแต่ยังไงมันก็ต้องมีทางออก เราจะต้องเดินทางต่อไป เป็นกำลังใจให้ทุกทุกคนวันนี้ขอบคุณน้องบอสน้องเบสแล้วก็ทีมงานเราทุกทุกคนมากๆครับผม ความหมายของคำว่าการจัดสรรที่ดิน หัวใจสำคัญของการเริ่มต้นเดินทาง รอบต่อไปเรียนอะไรกันดี อ่าเดี๋ยวมาดูว่าแบ่งแบบไหนเข้าข่ายจัดสรรไม่จัดสรรเป็นตัวอย่างให้พี่ๆดูดีกว่าจะได้เห็นภาพมากยิ่งขึ้น นะครับเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ พี่ๆท่านใดหลายๆท่านอาจจะยังมึนๆงงๆอยู่ เราจะได้เดินทางไปด้วยกันพร้อมกันเลย โฉนดที่เรากำลังเจรจาอยู่หนึ่งไร่เราจะต้องแบ่งแปลงย่อยออกมาเป็นโฉนดแต่ละใบแต่ละแปลงยกตัวอย่างห้าสิบตารางวาหกสิบตารางวาเจ็ดสิบตารางวาเป็นโฉนดแต่ละใบแต่ละแปลงแล้วเราก็ไปสร้างบ้าน ในแต่ละแปลงแต่ละโฉนดนั้น แล้วเราก็ยื่นกู้ขอสินเชื่อ เวลาเราโอนเราจดจำนองแล้วก็โอนทั้งที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง โฉนดจะเป็นแปลงใครแปลงมัน แต่จะแบ่งได้หรือไม่ได้ต้องอยู่ภายใต้ ความหมายของคำว่าการจัดสรรที่ดิน ถ้าแบ่งได้แบบรายย่อยต้องทำยังไงแบ่งได้แบบการจัดสรรที่ดินต้องทำยังไง มีที่มาที่ไป โอเคนะครับผมและฝากกับทีมงานเราด้วย ถ้าจะให้ดีพัฒนาโฉนด พัฒนาโฉนดเต็มที่นสสาม นอกเหนือจากนี้ไม่แนะนำให้ไปยุ่ง นะครับโฟกัสที่โฉนดเอกสารสิทธิ์อื่นเอาไว้ก่อนสคหนึ่งสปกอะไรพวกนี้ไม่แนะนำสปกนี่คือมันไม่ได้อยู่แล้วแต่สคหนึ่งมันจะนำไปสู่การออกโฉนด ก็ยังไม่แนะนำยุ่งยากหลายอย่างของเราโฟกัสที่โฉนด โอเคไหมครับผมอย่าปล่อยมือจากความฝันของตัวเองการสร้างบ้านขายเริ่มจากหนึ่งหลังก็ได้น้องบอสน้องเบส หันไปทักทายพี่ๆนะครับแล้วก็สวัสดีทุกๆคนด้วยครับ
พี่ๆทุกคนสวัสดีครับ
อ่าแล้วเจอกันในไลฟ์ต่อไป ครับผมบ๊ายบาย